พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษา ทรงผนวดเป็นพระภิกษุตามราชประเพณี ทรงปรับปรุงหลักเกณฑ์ความประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ให้เข้มงวดตามพระธรรมวินัย เป็นจุดเริ่มต้นของธรรมยุติกนิกาย และได้เสด็จธุดงค์ไปยังหัวเมืองต่างๆ ทรงศึกษาภาษาต่างประเทศและวิทยาการสมัยใหม่หลายแขนง ทำให้มีพระปรีชาญาณทรงรู้เท่าทันโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต จึงทรงลาสิกขาและเสด็จขึ้นครองราชย์ ในรัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงเวลาที่ชาติมหาอำนาจแสวงหาอาณานิคม ทรงเจริญพระราชไมตรีกับมหาประเทศในตะวันตก มีการแลกเปลี่ยนราชทูตระหว่างกัน และทำให้เกิดสนธิสัญญาระหว่างสยามกับอังกฤษที่รู้จักกันในนามว่าสนธิสัญญาเบาริง ทรงพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ โปรดให้ตัดถนนขึ้นหลายสาย ขุดคลองเพิ่ม และสร้างป้อมขึ้นหลายแห่งแบบชาวตะวันตก เพื่อป้องกันพระนคร สร้างอาคารพาณิชย์ มีรถม้าใช้ในการสัญจร ตั้งโรงพิมพ์ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อพิมพ์หนังสือราชกิจจานุเบกษา สร้างโรงกษาปณ์เพื่อทำเงินเหรียญแทนเงินพดด้วงจัดตั้งศุลกสถานสถานที่เก็บภาษีอากร และกรมเรือกลไฟ มีการต่อเรือกลไฟขึ้นใช้หลายลำ ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมาก ทรงส่งเสริมให้เจ้าจอมและพระราชโอรส พระราชธิดา ได้รับการศึกษาภาษาอังกฤษ ให้ชาวต่างประเทศเข้ารับราชการเป็นล่าม เป็นผู้แปลตำรา เป็นครูฝึกทหารบก และทรงสถาปนากิจการตำรวจไทยตามแบบยุโรปขึ้นเป็นครั้งแรก ทรงเปลี่ยนแปลงแก้ไขขนบธรรมเนียมหลายอย่างให้เหมาะสมกับกาลสมัย ทรงรับอารยธรรมตะวันตกมาใช้ ได้แก่การสวมเสื้อเข้าเฝ้า การชักธงประจำพระองค์และธงชาติ ทรงริเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคล มีพระบรมราชานุญาตให้ชาวต่างชาติยืนเฝ้าได้ในท้องพระโรง และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆ ก็มีพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเฝ้าชมพระบารมีได้อย่างใกล้ชิด ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะดาราศาสตร์จึงโปรดให้สร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัยขึ้นในพระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นหอนาฬิกาหลวง และได้ทรงสถาปนาระบบเวลามาตรฐานโดยเทียบกับดวงดาวขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด ทรงพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าว่าในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงเห็นได้ที่ตำบลว่ากอแขวงเมืองประจวบคีรีขันธ์ ในวันดังกล่าวได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคไปทอดพระเนตรทรงเชิญแขกต่างประเทศรวมทั้งคณะนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสตามเสด็จด้วย ในวันนั้นเกิดสุริยคราสตรงกับที่ทรงคำนวณไว้ทุกวินาที พระปรีชาสามารถของพระองค์จึงเป็นที่ยอมรับในหมู่นักวิทยาศาสตร์นานาชาติ เมื่อเสด็จกลับจากตำบลว่ากอทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตในวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา รัฐบาลไทยได้ถวายราชสดุดีว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ต่อมาเนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อย ปี องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณ ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาการศึกษา วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ มานุษยวิทยา การพัฒนาสังคม และการสื่อสาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดิน และอาณาประชาราษฎร์ ให้ผาสุกมั่นคง ด้วยพระปรีชาญาณและเดชะพระบารมี